ที่นี่ก็มีหลากหลายวิชาครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดี
โดยรวมก็คือเป็นเมืองใหญ่ Facility ก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างสะดวก
ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเอเชียเลยไม่ต้องหายคิดถึงแน่นอนใช่
ซื้อได้ที่นี่
ปรึกษาเรียนต่อ UK USA ออสเตรเลียกับพี่ WIN Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการกว่า 200 มหาวิทยาลัย
ท้ายคลิปพี่วินมีโค้ดลับมาแจก ดูให้จบนะ ถ้าจะพูดถึงเมืองที่เป็นศูนย์กลางด้านการศึกษา และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ด้านประวัติศาสตร์และศิลปะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากบริสตอลเมืองที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษบริสตอลเป็นเมืองที่มีทุกอย่างครบครัน ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสุดปัง คาเฟ่ ร้านอาหารอร่อยๆ และแหล่งช้อปปิ้งที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง นอกจากนี้แล้วสำหรับน้องๆสายอาร์ตที่ชอบศิลปะบริสตอลยังมีพิพิธภัณฑ์และแกลเลอรี่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ที่จะทำให้น้องๆหลงรักเมืองนี้ไปอีกขั้นเลยล่ะค่ะ วันนี้พี่วินจะพาไปทำความรู้จักกับ University of Bristol มหาวิทยาลัยอันดับ 54 ของโลก และเป็นหนึ่งในสมาชิก Russell Group ที่มีชื่อเสียงด้านการวิจัยระดับแนวหน้า สาขายอดนิยมของเด็กไทยติดท็อปโลกก็มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Law Business Data Science Management และ Engineering วันนี้พี่วินจะพาทุกคนไปทัวร์ชมบรรยากาศมหาวิทยาลัยแบบจัดเต็ม พร้อมทั้งรีวิวประสบการณ์สุดประทับใจจากพี่ๆที่เรียนอยู่ที่ University of Bristol ใครอยากรู้ว่ามหาวิทยาลัยระดับโลกเป็นยังไง อย่ารอช้า ตามพี่วินไปพบกับพี่ๆกันเลย
คิดว่าตัดสินใจถูกครับ ผมต้องการเรียนพวกกฎหมายกับพวกการธนาคารการเงินนะครับ ที่นี่ก็มีหลากหลายวิชาครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดี
ของลูกไม้มีเรียนประมาณ 3-4 ตึกค่ะ แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเรียนไม่ซ้ำแต่ว่าที่ซ้ำบ่อยจะเป็นตรงแถวๆ Senate ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มีตึกข้างหลัง เพราะว่าเป็นตึกของ psychology โดยตรง เป็นพวกแบบ life science อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Week ละ 5 วันค่ะ วันที่เหลือก็จะแบบไปเที่ยวบ้าง กินข้าวกับเพื่อนบ้าง แล้วก็ถ้าว่างจริงๆก็ถึงจะอ่านหนังสือบ้างอะค่ะ
ห้องสมุดที่นี่มีทั้งหมด 8 ที่เนาะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยผมก็จะใช้ของ Law School ครับ
เวลาเข้าห้องสมุดอะถ้าเกิดว่ามีแบบงานกลุ่มหรืองานอะไรอะเราสามารถ booking ห้องสมุดแล้วก็มาทำงานกันใน Wills Memorial ได้ด้วย
ของลูกไม้อยู่แถวตรง Harbour ค่ะ ก็จะไม่ได้ไกลจากที่เรียนมาก ถ้าเดินก็ 15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมี bus ขึ้นได้ค่ะ เมื่อเช้าลูกไม้ก็ขึ้น bus มา
คือก็ไปดูมาว่าค่าครองชีพของบริสตอลก็คือเป็นอันดับ 4 ของ UK เลย บางอย่างเมืองอื่นก็จะถูกกว่าทำให้ค่าใช้จ่ายต่อ week อะค่ะ อันนี้จะอาจจะขึ้นแล้วแต่คนว่าจะช้อปปิ้งไหม ซื้อของกับส่วนไหนเยอะ เพราะว่าของช็อปมันก็ล่อตาล่อใจมากๆ
คือโดยรวมนะคะบริสตอลเป็นเมืองใหญ่ Facility ก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างสะดวก
ส่วนใหญ่พวกจะชอบพวกกินพวกอาหารคลีนอะไรเงี้ยครับ
ผัดผักกุ้งค่ะผัดผักกุ้งบรอกโคลีมันจะมีร้านหนึ่งที่แบบมีหลากหลายสาขาในร้านก็คือใหญ่มากมีของที่มาจากไทยมีของมาจาก
จีน
ใช่ใช่
ญี่ปุ่น มีของ
จ
ทุกอีย่างที่เป็น
น
Asian ทุกอย่างก็คือว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเอเชียเลยไม่ต้องหาย
ใช่ใช่
ซื้อได้ที่นี่
คิดถึงแน่นอน
สำหรับพี่วินก็คือดูแลพวกเราดีมากๆนะคะตั้งแต่ขั้นตอนของการสมัครแล้วก็จนถึงขั้นตอนการส่งเอกสารทำวีซ่าจองรถโค้ชเพื่อมาเมืองหรือแม้กระทั่งพอมาถึงแล้วพี่วินก็จะช่วยดูแลพวกเราในเรื่องแบบการเป็นอยู่เวลามีปัญหาอะไรก็ทักถามพี่วินได้ตลอดวันนี้พี่วินจะมาหาเราถึงที่บริสตอลนะคะก็ยังจะไม่ลืมที่จะเอาขนมแล้วก็ของฝากจากไทยมาหาพวกเราด้วยอะค่ะต้องขอบคุณพี่วินมากๆเลยค่ะ
สำหรับลูกไม้นะคะ ก็พี่วินก็คือมีส่วนช่วยเยอะมากๆ อย่างลูกไม้มีเรียนกับพี่วินตั้งแต่เรื่อง IELTS เรื่องการสมัครช่วยเรื่องแบบว่าเอกสารทำวีซ่าเอกสารทำวีซ่าคือไม่ได้ยุ่งยากเลยคือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบทำยังไงเพราะว่าแบบพี่วินช่วยเยอะมากๆ วันนี้ก็ดีใจมากที่พี่วินมาเยี่ยม แล้วก็เอาของติดไม้ติดมือจากที่ไทยมาฝาก
ต้องขอบคุณพี่วินมาก ๆ ที่ช่วยการตั้งแต่การสมัครการเตรียมเอกสารจนถึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ process แรกจนถึงตอนนี้ค่ะ คิดว่าในอนาคตก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเรียนที่นี่ก็จะแนะนำพี่วิน วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มาเยี่ยมน้อง ๆ ที่บริสตอลแล้วก็มีขนมมีของจากที่ไทยมาฝากด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่วินมากๆเลยนะครับที่ช่วยให้ผมได้มาเรียนที่ประเทศอังกฤษครับพี่ๆช่วยดำเนินการทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันเรียน Pre-sessional ครับจนกระทั่งถึงผมมาอยู่ที่นี่แหละครับก็ยังให้คำปรึกษาอยู่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยครับที่มาหาในวันนี้ครับแล้วก็พวกเราเนอะแล้วก็เพื่อนๆด้วย
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอพี่วิน แล้วก็พี่ ๆ คนไทยคนอื่นด้วย อยู่ที่นี่ก็happy มาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับน้องๆ คนไหนที่จะไปเรียนต่อที่ University of Bristol น้องๆ จะต้องมี GPA ขั้นต่ำ 2.8 เพื่อให้ได้รับการพิจารณาออก offer และตอนนี้ University of Bristol มีทุนการศึกษาให้สูงสุด 26,000 ปอนด์ เรียนต่อ UK สมัครแบบ Fast Track ทักแชทหาพี่วินด่วนเลย